Shell Graduate Program รุ่นปี 2025 หลังจากกลับมาเปิดรับสมัครเพียงแค่ 1-2 วัน ตอนนี้ใครที่สมัครเข้าไปเนี่ยพี่ลักจะบอกว่าเขาส่ง AI Interview กลับมาหาผู้สมัครแล้ว ของ Shell ใครอยู่ที่ไหนต่างประเทศทั่วโลกสมัครได้หมดเลย เพราะว่าอะไรคุณต้องสามารถเริ่มงานได้ในเดือน November คือพฤศจิกายน ซึ่งการคัดเลือกทุก process ของ Shell เป็นออนไลน์ทั้งหมดเลย อยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกา อยู่อังกฤษ อยู่ญี่ปุ่น อยู่ออสเตรเลีย สวิตเซอร์แลนด์ คุณสมัครได้หมดเลยนะ เพราะหลายๆ คนมาถามพี่ลักตอนนี้อยู่ต่างประเทศกัน ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าหากคุณมั่นใจว่าภายในเดือนพฤศจิกายนคุณสามารถกลับมาเริ่มงานได้ ให้สมัครได้เลย เพราะบางคนจบมาเกือบครึ่งปีแล้วพี่ลักแต่หนูติดสัญญาค่าบ้านเลยกลับมาในไทยไม่ได้มีนะ บางคนเป็นแบบนี้ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าถ้าเราคิดว่าตัวเองจะกลับมาทันกลับมาได้เนี่ยก็สมัครเข้าไป เพราะทุกเซตของเขา process ของเขาเป็นออนไลน์ อย่างตอนนี้ถ้าเป็นรอบของ AI Interview ค่ะ ถ้าคุณได้อีเมลคุณต้องทำภายใน 7 วัน ซึ่งถ้าเราจะเตรียมเองเตรียมยังไงบ้างพี่ลักมี 2 แบบแบบแรกคือตัวเซตหนังสือเซตหนังสือ 1 แบบฝึก self test 130 ข้ออาจจะไม่ได้ใช้กับโครงการนี้ แต่คุณจะได้ใช้กับโครงการอื่นถ้าคุณจะไปนะ 2 คือการผ่าน AI Interview ต้องรู้เทคนิคเล่มนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรพี่ลักตอนที่เราจะทำ AI Interview รอบนี้แหละจะต้องจับเวลานับถอยหลังแล้วตอบต้องเตรียมจากเล่มนี้ ซึ่งเล่มนี้จะแถมตัวชุดคำถามจับเวลานับถอยหลัง ซึ่งอันนั้นรวบรวมคำถามทั่วไทยไว้แล้ว คุณก็จะเจอคำถามบางคำถามของเชลอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าคุณต้องไปลองฝึกเตรียมจับเวลานับถอยหลังตอบ และมันรวบรวมคำถามทั่วไทยไว้แล้ว คุณจะเอาไปใช้ได้กับโครงการอื่นอยู่ดี ไปต่อสุดท้ายคือตัวยังบัตรเอาไว้เตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์เร่งด่วนนำใช้ดูท้ายเล่มมีเทคนิคให้ แว่น 3 เซตนี้มันมี Assessment Day Brief แถมด้วยว่าหากจะต้องไป Assessment Day Brief กับคนอื่น 30 นาทีเนี่ยมีอะไรบ้างที่คุณจะเป็นต้องเตรียมให้พี่เล็กจะบอกว่าอันนั้นน่ะเป็นของแถม ซึ่งแบบเซตเรียนรู้ได้เองเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นของ TikTok มันมี Special Price อยู่ ส่วนถ้าเป็นเรียนรู้ได้น็อกน้ำกว่านั้นเหรอพี่ลักน็อกน้ำกว่านั้นจะเป็นคอร์สที่เป็นตัวออนไลน์ combo set combo set เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้เอง ซึ่ง combo set อ่ะจะแถมอะไรบ้างพี่ลัก combo set จะแถมแบบฝึก self test 130 ข้อกับตัว Young Blood นี้ไปอยู่แล้ว ทีนี้ combo set จะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ Young Blood เอาไว้เตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์ตั้งแต่ HR การทำ assessment งานกลุ่มแล้วก็ final ส่วนอีกอันนึงเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ผ่าน AI Interview ง่ายๆต้องรู้เทคนิคคุณไปเรียนตรงนั้นได้เลย ถ้าคุณกำลังจะไปทำ AI Interview คุณไปเรียนคอร์สนั้นก่อนได้เลย ซึ่งเป็นคอร์สความยาว 2 ชั่วโมง ส่วน Young Blood เอาไว้ใช้ตั้งแต่รอบ HR เป็นต้นไป เพื่อนๆจะบอกว่าตัวนั้นน่ะถ้าเราจะเรียนรู้เองไปจากตรงนั้นได้เลย อย่าดูถูกคอร์สเรียนออนไลน์นะเพราะต้นปีมีคนที่ใช้คอร์สเรียนออนไลน์ไปเข้า MT 50K บวกได้ 2 ที่เลย เหมาะกับใครคอร์สเรียนออนไลน์เหมาะกับคนที่มีของอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาการนำส่งมากมาย ไม่ได้มีปัญหาการนำเคสมากมาย แต่เป็นคนที่มีความเก่งอยู่แล้ว แต่อยากจะรู้เพิ่มขึ้นว่า MT กำลังตามหาคัดเลือกอะไร คุณจะได้เพิ่มความคมในการนำส่ง มันเพิ่มความรู้แบบน็อกน้ำเหมือนเวลาอะไรผักเวลาเหี่ยวเอาไปน็อกน้ำด้วยน้ำเย็น มันจะสดชื่นมันจะฟูขึ้นมาเหมือนกันเลย นั่นคือประโยชน์ของคอร์สเรียนออนไลน์ส่วนใครที่บอกว่าพี่รักดูอยาก advance มากกว่านั้น แนะนำให้เรียนเป็นคลาสสอนสดคลาสสอนสดจะเพิ่มไหวพริบจะอยู่ระดับแววตาเพราะการฝึกฝนเพิ่มความชำนาญไอ้ความชำนาญมันเพิ่มความมั่นใจเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าใครจะ all in แนะนำให้เรียนเป็น 5 day enrichment หรือ 7 day นะ 5 day หรือว่า 7 day เรียนอันไหนก็ได้ซึ่งคลาสสอนสดจะปรับตรงที่มันเพิ่มการฝึกฝนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเพชรจะบอกว่า ของตัวนี้การคัดเลือกมีเป็นออนไลน์ทั้งหมดเริ่มจาก AI Interview รอบนี้ถ้าผ่าน คุณจะได้ไปรอบหน้า คือการทำเป็นตัวสัมภาษณ์ผ่านตัวออนไลน์ Microsoft Teams หรือไม่ก็โทรเขาจะนัดเวลาเราอีกที หลังจากนั้นจะได้ Final Interview ที่นี่จะมีการทำเคสเดี่ยวหนึ่งแล้วก็สัมภาษณ์อีกหนึ่งมันแปลว่าอะไรจริงๆพี่ลักแนะนำนะถ้าเราไม่แม่นการนำเคสจบไม่ตรงสายกังวลเรื่องนี้เรียน 5 Day เพราะ 5 Day คุณสามารถปรับหลักสูตรจากที่มี self test 1วันปรับมาเป็นการวิเคราะห์เคส ซึ่งพี่ลักจะปรับคอร์สให้มีการวิเคราะห์เคสเพิ่ม2วันน่ะเราจะได้สามารถเอาไปใช้กับของที่นี่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ต่างประเทศไม่ต้องห่วงเพราะหลายคนมาถามพี่ลักจริงๆ ปกติน้องๆที่เรียนก็อยู่ต่างประเทศกันเยอะมากนะคุณต้อง map เวลากันเองเพราะคลาสตารางเรียนพี่ลักสอนแต่8โมงเช้าเวลาไทยจนไปถึง3ทุ่มเวลาไทย ซึ่งถ้าคุณอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างไกลหน่อยก็อาจจะ book เวลาช่วงบ่ายๆจนถึงช่วงเย็นเพราะเวลาจะมีคาบเกี่ยวโซนประมาณ 4 5 6 ชั่วโมงก็แล้วแต่ที่ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่ามีช่วงเวลาที่เราสามารถเรียนรู้ได้ ประเด็นก็คือว่าเลือกช่องทาง channel ที่มันเหมาะสมกับตัวเองก็พอโอเคไหมเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะจบทันเดือนธันวาสมัครเข้าไปเลยแนะนำว่าเตรียมตัวเตรียมความพร้อม upskill ก่อนเพราะที่นี่จริงๆ เป็นที่หนึ่งที่ถ้าพูดถึงเชลนะพี่ลักมองว่ายังน่าสนุกที่จะไปทำไม่ว่าจะเป็นงานหน้าบ้านที่เรากำลังต้องไปทำบริหารสายงานขายบริหารเกี่ยวกับร้านค้า บริหารหน้าร้าน เราสามารถไปคิด create หลายอย่างเพื่อทำให้หน้าร้าน standard มันดีเพราะเชลยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุง ถ้าคุณคิดไม่ออก คุณไปมองตลาดตอนนี้ของปั๊มนะปั๊มปตทปั๊มเชลเป็นไงบ้างปั๊มบางจากเป็นไงบ้างอะไรที่เราสามารถปรับได้แข่งขันกับคู่แข่งได้ นั่นแหละคือความสนุกของมันมันยังปรับได้อีกไงความสนุกคือมันปรับได้อีก ในขณะที่งานหลังบ้านแน่นอนคุณต้องไปติดต่อไปดูว่าแผน layout ผังควรจะมีอะไรเข้าไปในนั้นบ้าง อันนี้ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งซึ่งถ้าเชลหมดจากเชลจะมีอะไรบ้าง หมดจากเชลในรอบเดือนกันยาจะมีโครงการ Management Trainee ของบางจากกลับเข้ามา บางจากก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะ MT เขาจะให้เราไปพัฒนาไปทำโปรเจกต์ร้านกาแฟไหมเพราะฉันอยากจะให้บางจากมีร้านกาแฟที่ดี คนไปใช้บริการเยอะหรือจะไปทำโปรเจกต์บริหารสถานี หรือจะไปทำโปรเจกต์หลังบ้าน commercial หรือเปล่า มันมีหลายสายเพราะแม็กจะบอกว่าถ้าหลุดจากเชลคุณจะเหลืออีกหนึ่งโอกาส คือของบางจากเดี๋ยวจะเปิดกันยา ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าของเชลวางการจ่ายสูงกว่าใดๆถ้าคุณมองเรื่องการวางการจ่ายก็แนะนำว่าลองเลือกว่าเราจะไปที่ไหนนี่คือสายของปั๊มน้ำมันนะเพราะฉะนั้นปรึกษาเข้า MT ทั่วไทยอื่นใดปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์ส่วนใครจะ upskill อย่ารอนะ เตรียมตัวเองให้มีความชำนาญ เราจะมีโอกาสในการเป็นผู้เลือก ประตูโดเรมอนมีหลายบาน หากว่าเราเตรียมความพร้อมไว้แล้ว เราจะเหมือนมีกุญแจโดเรมอน ไปไขประตูบานไหนก็ได้ที่เราต้องการนะแต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้เหลาตัวเองให้คมมากพอ มันมีประตูหลายบาน พยายามเอากุญแจตัวเองไปงัด งัดยังไงก็ไขไม่ออก เพราะคมมันไม่เข้ากับร่อง นี่คือสาเหตุว่าทำไมการ upskill หรือจำเป็น และถ้าคุณไปตก management trainee มา ไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่ง แต่คุณไม่รู้ เพราะคนที่รู้เขาเข้าได้ นั่นแปลว่าอะไร MT มันเข้าไม่ยากอย่างแท้จริงเลยจริงๆนะ ถ้าคุณรู้เทคนิค เพราะหลายคนอย่างเช่นอาล่าสุดก่อนหน้านี้มีคนนึงในเดือน ถ้าจะไม่เดือนนี้ก็เดือนที่แล้วนะ พี่รักจำรอบที่เขาเข้าไม่ได้ เขาไปเองมาประมาณ 6-7 เดือน แล้วเขาไปตก MT มาตลอดเลย 7-8 โครงการน่ะ จนเขาตัดสินใจมาเรียน All in คลาสสอนสดมาเรียน 5 Day ปรากฏว่าเรียนเนี่ยคือจบคลาสเนี่ยเขาเข้า MT นะ จริงๆ ฐานการจ่ายเขาเกือบจะ 50K ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าเขาบอกว่าพี่ลักวันที่หนูไปหนูไม่ได้เตรียมตัวเลย ซึ่งมันต่างกันมากไอ้6-7เดือนที่ผ่านมาที่ตกอะเตรียมตัวไปตลอด แต่ไม่เคยเข้าได้เลย แต่5 Day พอมาเรียนเวลาฝึกจากรอบสอนสดแววตามันจะเปลี่ยนไปความมั่นใจมันจะเปลี่ยนไปเพราะเรารู้มันเลยกลายเป็นง่าย พอเราคิดว่ามันง่ายเวลาไป acting ทุกอย่างมันง่าย มันเลยทำให้การเข้ามันไม่ยากเลยเพราะนั่นจะบอกว่าพี่ถึงพูดเสมอว่าถ้าที่ไหนมันใช่มันจะเบาสบายเพราะเรารู้เทคนิคเราไม่ต้องพยายามไม่ต้องฝืนนะมันจะดูน่าซื้อน่าหาน่าเอามาอยู่ในโครงการมากเพื่อนๆจะบอกว่าเสน่ห์ในตัวพวกเรามีทุกคนแต่เราต้องเรียนรู้ว่าจะไขจะเกาเสน่ห์ตัวเองไงให้ออกมาเพราะจริงๆทุกคนมีความเก่งหมด แต่คุณต้องนำส่งได้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นใครจะเตรียมความพร้อมแนะนำว่า 5 day 7 day หรือถ้าจบไม่ตรงสายเริ่มจากศูนย์เลยพี่ลักเรียน 10 day ไป เพราะฉะนั้นปรึกษาได้ที่หน้าโปรไฟล์ วันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ